อ้าวสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mac Kitchen นะครับ เราหายไปประมาณ สอง ปีนะครับ วันนี้เรามา location ใหม่นะครับ แล้วก็เรามาแนวสุขภาพนิดนึงนะครับ ก็เลยจะเห็น background มีจักรยานนิดนึงนะครับ ไปฝึกปั่นจักรยานมา วันนี้เราเรามี ถือว่าเป็นสปอนเซอร์อะไรกันนะครับ โอเคเอ่อเป็นแบรนด์นี้นะครับ อ่ามาใกล้อันเนี้ยเราชิมมาเกือบเดือนละ อันนี้เราใส่แช่แข็ง เราจะลองดูว่าเวลาแช่แข็งไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาใช้รสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้เลยนะครับผม อ่า
ลูกชิ้นอกไก่ไร้แป้ง
เฮ้ย คินอกไก่ไรแป้ง
เฮ้ยพูด
อินอกไก่ อิน <laughs> โอเค คลีนอกไก่ไร้แป้ง ปังๆนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปเวฟ ในระหว่างที่เราเอาไปเวฟเนี่ยใช้เวลาหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับ เราก็จะเตรียมอันนี้ไปนะครับ โอเคครับ วันนี้เมนูเป็นสลัดคีนัว อกไก่ ปกติเราก็จะใช้อกไก่ที่ซื้อมาแล้วก็เราก็ไปทำให้มันสุกแล้วก็ใช้เป็นองค์ประกอบนะครับ แต่วันนี้เราใช้ลูกชิ้นอกไก่นะครับอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างว่ามีอะไรกันมีอะไรบ้างนะครับ นี่มีคีนัวสามสีคีนัวเนี่ยผมหุงละจริงๆมันวิธีการหุงเหมือนหุงข้าวเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปแยกต่างหากทำให้แล้วนะครับ โอเค มีพริกหวานสามสีนะครับมะเขือเทศเชอรี่นะครับ ใช้ baby cos ใช้ green oak ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือต้นหอมนะครับ ต้นหอมทั้งหมดนี้ซื้อในตลาดนะครับ ทั้งหมดเนี้ยซื้อในตลาดไม่ถึงไม่ถึงแปดสิบบาทนะครับ ซื้อได้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มมาหั่นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกับตัวนี้ ไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะนะครับโอเค ต้องบอกก่อนว่าไอไอตัวไอตัวไอตัวพริกแดงหรือพริกนี่ทั้งหมดเนี่ยพวกนี้มันจะลื่นนะครับ ระวังให้ระวังหน่อยนะครับโอเคหั่นอย่างนี้นะครับ เราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะโอเคหั่นแบบนี้นะครับโอเค แล้วก็หั่นมาเป็นลูกเต๋าอย่างนี้นะครับ ถ้าใครไม่ถนัดก็ทำช้าๆได้นะครับ อันนี้ผมทำให้ช้าๆให้เห็นช้าๆโอเค อันที่เหลือเราไม่ได้ทิ้งนะครับ แค่ว่าอันนี้มันโปรชั่นสำหรับเราให้หนึ่งคนนะครับผมอ่ะอีกวิธีหนึ่งก็หั่นแบบนี้เลยนะครับ ก็ได้นะครับ อันนี้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็หั่นแบบนี้นะครับ อ่าหั่นแบบนี้ อ่า โอเค แล้วก็สีเหลืองนะครับ สีนี้ทำให้เรา อยากกินข้าว นะครับ อ่า โอเค มะเขือเทศเชอรี่นะครับ หั่นนี้ไป แล้วก็หั่นแบบนี้ อ่า แบบนี้ก็ได้ครับ โอเค ถ้ารู้สึกว่ามันใหญ่ก็หั่นสีได้นะครับ อันนี้ของชาวบ้านเลยนะครับผม
อันนี้คือหั่นครึ่งหนึ่ง
หั่นครึ่งได้ โอเค หั่น อ่า เดี๋ยวบอกวิธีการหั่น ถ้าแบบถือแบบนี้วางไงไหมฮะ มันจะเซฟกันนะครับไม่โดนนิ้ว
อืมช้าๆเลยค่ะ
โอเค
อีกลูกหนึ่ง
นะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับ ตัดมันไป แล้วก็นี่ครับ อุ้ย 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 เห็นไหมมันแข็งไหม ระวัง อ่า ครับ โอเค อ่ะ อันนี้ หอมไหมครับ หอมหั่นไปแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ครับ เราต้องหั่นให้เหมือนกันหมดนะครับ โอเค
โอ้สีสวยมากเลย
สีสวย สีสวย อ่ะ แล้วก็อันนี้เราใช้ประมาณ สองอันก็ได้ครับ อย่างนี้นะครับ
ก็คือแสดงว่าให้หั่นพยายามออกแนวแบบจัตุรัส
ใช่ ให้หั่นมัน
สี่เหลี่ยม
เท่ากัน ใช่ ให้มันหั่นแบบทุกอย่าง ไซส์เท่ากันเวลาเราคลุกเพราะ
มันจะได้ออกมาดูสวยอะไรอย่างนี้
เพราะใช่ เพราะว่าเราจะทำเป็นเหมือนสลัดโบว์ แล้วก็อันนี้นะครับ ให้เราแกะอย่างนี้ก็ได้นะครับ ต้องบอกว่าเราอยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ผักนี่ ผักนี่ดี ดีมากๆ ผักแบบสดมาก อันนี้เราจะให้ทำเป็น เป็น เป็นใบๆก็ได้ แต่ แต่ผมจะหั่นอย่างนี้ เพราะว่ามันจะ เดี๋ยวเราจะง่าย เพราะเราต้อง เราต้องคลุกนะครับ พวกนี้ โอเค อ่ะ อันนี้เยอะหน่อยนะครับ ดูน่ากินเนาะ
น่ากินมาก
โอเค ครบละ โอเค เนี่ยครับ เราเวฟมาสองนาทีจากแช่แข็งนะครับ สองนาที สองนาทีครึ่งประมาณนี้ครับ ต้องเช็คไปเรื่อยๆ อ่ะ เรามาเลย เรามาประกอบเลยนะครับ ตอนที่เราไปเวฟเราต้องทำดูมันนิดนึงนะครับ อ่ะ ถามว่า กินได้เลยไหม
กินได้เลยค่ะ อร่อยมาก เรากินแล้ว
อืม กินได้เลย
อร่อยใช่ อร่อยมากด้วย
รสชาติเหมือนเดิมเลย
คลีนมาก
คลีน
สุด
เขามีพร้อมน้ำจิ้มนะครับเขามีพร้อมน้ำจิ้มเราสามารถเอาเนี้ยมาจิ้มได้เลยแต่วันเนี้ย เราจะใช้ซอสตัวเนี้ยเป็นองค์ประกอบตัว ตัวคีนัวสลัดเรานะครับโอเค เรามาประกอบเลยแน่นอนคีนัวนะครับ ถ้วยตวงนะครับถ้วยตวง อ่าหนึ่งถ้วยตวง แบบนี้นะครับ หนึ่งถ้วยตวงหมดละสำหรับหนึ่งคนนะครับ อ่าแล้วก็ใส่นี่ไป อ่ะใส่ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย อ่า
อืมน่าน่ากินมากเลย
แล้วก็เอาตัวนี้ ลงอย่างนี้ไปเลยนะครับ
โอ้ง่ายมากเนาะ
ง่ายมาก อ่ะ
อืม
สูตรอยู่ที่เราว่าจะใส่กี่อันเลยนะครับเดี๋ยวผมใส่ทุกทุกทั้งหมดเลยเนาะ
ขอขออันนั้นได้ไหมคะ
อ่ะอันนี้เอาไป
อ่ะแพรรี่กินไหม
เสร็จ
วิหิวเลยอ่ะ
อ่าเสร็จนะครับ
นั่นคือ มันคลีนมากเลยนะคะทุกคน
ใส่ไปเลยนะครับ
อืมอร่อยชอบ
อ่าแล้วคลุกมัน
ดีกับสุขภาพมากๆเลยค่ะ
แน่นอนเนี่ยอย่างนี้
อืม น่ากินมาก
อันนี้ถ้าเราอยากใส่แบบ ปรุงเกลือหรือว่าพริกไทยดำเข้าไปอีกก็ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ
อร่อยเนาะแพรเนาะ อร่อยมากเลยอ่ะ
เราจะเน้น
อ่า โปรตีนเน้นๆนะคะทุกคน
ใช่คีนัวนะ
ไม่ไม่เราหมายถึงลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นคือแบบ ไม่มีแป้งผสมเลยอ่ะ
โอเคหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับผม
อืมน่ากินมากเลยค่ะ สายสุขภาพนี่แบบดีด้าเลยอ่ะ
อันนี้กินได้ทั้งวันเลยนะครับ
ทั้งวันเลยเหรอคะ
วันนี่ไง
เดี๋ยวเรากินแป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย เนี่ยบีมบีมกินก็หมดแล้วเนี่ย
อ่ะ โอเค อันนี้
อุ้ยน่ากินมาก
หนึ่งคนสำหรับหนึ่งคนนะครับ
อืม
ดูหน้าคนทำหน่อย
ถ่ายรูปนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ
ดี
หนึ่ง
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาชิมดูนะครับ อันนี้เราเอาหนึ่งลูกชิ้นนะครับเดี๋ยวให้ติดติดติดมะเขือเทศด้วย อืม
อร่อยแน่นอน
อืม สดชื่นสดชื่น
คลีนมากเลยอะ
คืออย่างมาก
อยากกินแล้วอะ เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วไปครับ